ขั้นตอนแรกให้เรานำเหล็กสลักออก แล้วหมุนฐานรองอัดนะครับ ให้ขึ้นมาอยู่ในระดับที่เราต้องการใช้งาน เมื่อฐานรองอัดอยู่ในระดับที่เราต้องการใช้งานแล้ว ให้เสียบเหล็กสลักเข้าไปในด้านใต้ฐานรองอัด เมื่อเสียบเหล็กเข้าไปแล้วครับ ด้านหลังของแท่นอัดครับ จะมีสลักอยู่ ทำการนำสลักออก แล้วปลดฐานรองอัดนั่งอยู่บนเหล็กสลักครับ ส่วนวิธีการอัดนะครับ ให้เราปิดวาล์วไปด้านขวามือของเราครับ ส่วนคันโยกด้านซ้ายครับ จะเป็นตัวอัดหนักครับ เมื่อเราอัดหนักเสร็จแล้ว คันโยกด้านขวามือครับ จะเป็นคันโยกอัดเบาครับ ครับ เมื่อเราทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ทำการเปิดวาล์วครับ โดยการหมุนไปด้านซ้ายครับ แล้วก็บอกจะดันตัวขึ้น